โดยส่วนใหญ่แล้วโรคมะเร็งปากมดลูกมักเกิดจากการติดเชื้อ Human Papilloma Virus หรือ HPV ค่ะ มักติดจากการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ ผ่านรอยแผล รอยถลอก หรือแผลเปิด วิธีป้องกัน HPV มีอยู่ 2 อย่างคือ 1. การฉีดวัคซีน และ 2. การตรวจหาเชื้อ HPV ค่ะ โดยทั่วไปแล้วการตรวจหาเชื้อ HPV เราอาจจะจำเป็นที่จะต้องไปที่โรงพยาบาล แล้วก็อาจจะต้องขึ้นขาหยั่ง แต่วิธีเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการสังเกตเซลล์ว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน ดังนั้นทาง Panacee จึงขอนำเสนอการตรวจแบบใหม่ที่ให้เราเข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิม และเร็วกว่าเดิม แต่ยังคงแม่นยำเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ เน่นะคะ เป็นนักเทคนิคการแพทย์ประจำ Panacee ค่ะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องมะเร็งปากมดลูกกันค่ะ มะเร็งปากมดลูกจากสถิติทั่วโลกแล้ว พบว่ามีผู้หญิงเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปากมดลูกถึง 340,000 คนต่อปี และเฉพาะในไทยมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ 4,700 คนต่อปี ตกเป็นวันละ 13 คนเลยนะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วโรคมะเร็งปากมดลูกมักเกิดจากการติดเชื้อ Human Papilloma Virus หรือ HPV ค่ะ HPV มักติดจากการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ ผ่านรอยแผล รอยถลอก หรือแผลเปิด และที่ไม่น่าเชื่อนะคะ จริง ๆ แล้ว HPV ก็สามารถติดได้จากห้องน้ำสาธารณะเช่นกันค่ะ วิธีป้องกัน HPV มีอยู่ 2 อย่างคือ 1. การฉีดวัคซีน และ 2. การตรวจหาเชื้อ HPV ค่ะ โดยทั่วไปแล้วการตรวจหาเชื้อ HPV เราอาจจะจำเป็นที่จะต้องไปที่โรงพยาบาล แล้วก็อาจจะต้องขึ้นขาหยั่งให้คุณหมอใช้เครื่องมือที่เรียกว่าปากเป็ด เพื่อเปิดช่องทางให้ใช้สวอบในการเก็บเซลล์บริเวณปากมดลูกมาตรวจ ซึ่งวิธีเหล่านี้จะเรียกว่า Pap test ThinPrep หรือ Liquid Prep ก็ได้ค่ะ แต่วิธีเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการสังเกตเซลล์ว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน และนอกจากนั้น ถ้าเซลล์มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แสดงว่าเราติดเชื้อ HPV มานานแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นทาง Panacee จึงขอนำเสนอการตรวจแบบใหม่ที่ให้เราเข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิม และเร็วกว่าเดิม แต่ยังคงแม่นยำเหมือนเดิมค่ะ นั่นก็คือการตรวจหาเชื้อ HPV ผ่านปัสสาวะนั่นเองค่ะ หรือที่เรียกว่า Urine HPV ค่ะ เราอาจจะขอให้คุณผู้หญิงเก็บปัสสาวะปริมาณ 30-50 ml ก็คือปริมาณเต็มกระปุกนั่นเองค่ะ หลังจากเก็บปัสสาวะเสร็จเรียบร้อย เราจะทำการสกัด DNA จากปัสสาวะนั้น แล้วนำมาเพิ่มจำนวนด้วยหลักการ Real Time PCR ค่ะ หลังจากเพิ่มจำนวนเสร็จแล้ว เราจะนำ DNA ที่ถูกเพิ่มจำนวนนั้นมาเปรียบเทียบกับ DNA ของ HPV สายพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ 16 สายพันธุ์ 18 หรืออีก 12 สายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงในการก่อเชื้อมะเร็งค่ะ มะเร็งปากมดลูกอันตราย อัตราการเสียชีวิตสูง แต่ถ้าเรารู้เร็ว รู้ก่อน ก็ป้องกันและรักษาได้ก่อน แล้วมาสุขภาพดีที่ Panacee นะคะ